ราศีธนูค่ะ ดาวพฤหัสนะคะ ต้องบอกว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาว คนดีนะอาจารย์นะ
ครับ
คุณธรรมจริยธรรมนะคะ ดาวผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระสงฆ์องค์เจ้า ความสุภาพเรียบร้อยอะไรทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในคนราศีธนู แล้วตอนนี้ค่ะ ตัวเจ้าชะตาของราศีธนูเนี่ยค่ะ ก็ไปอยู่ที่ราศีเมถุนด้วยนะคะ ดาวพฤหัสเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อยู่ที่ราศีธนูเอ้ยราศีเมถุนเล็งลัคนาเนี่ย ช่วงนี้นะคะ อาจารย์ขาในช่วงของเดือนกรกฎาคมพฤหัสตัวเองไปเล็งลัคนาตัวเองมันเหมือนประหนึ่งว่าได้มองตัวเอง
ครับ
มองเห็นตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง พูดคุยกับตัวเองได้
สติปัญญาดีนะฮะอาจารย์ถึงแม้ดาวพฤหัสนั้นจะเป็นป่านะ
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะค่ะ
แต่ว่าราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
เมื่ออยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีพฤหัสอยู่งั้นนะได้อุดมเกณฑ์
ได้อุดมค่ะค่ะนะคะ
ดังนั้นก็คือจะมีปัญญาที่จะนำพาตัวเองให้รอดได้
อ่า ค่ะ
นะการจะรอดได้เนี่ยก็หมายความว่า เราก็จะพิจารณามองสิ่งที่
ค่ะ
เป็นโอกาส
ค่ะ
มองสิ่งที่เป็น จุดอ่อนของตัวเองออก
อ่าค่ะ
มองจุดแข็งของตัวเองได้แล้วก็ไปเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ ที่ถูกต้องค่ะ
ที่ตัวเองถนัดนี่แหละไปทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดทำสิ่งที่ตัวเองรักมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นคนราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่า พอดาวพฤหัสมาเล็งรักแล้วไม่ได้เป็นแค่นี้นะ
ค่ะ
อยู่ทั้งปี
ค่ะ
นะก็จะได้อุดมเกณฑ์ไปตลอดทั้งปีมีปัญญาเอาตัวรอดได้นะครับ
ค่ะ
นะก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับเป็นช่วงที่ดีของคนราศีธนู
เป็นช่วงค่ะมากๆเลยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสนี่คือเป็นดาวดีอยู่แล้วด้วยเนาะคะเพราะนั้นเนี่ยถือว่าโชคดีมากๆเลยสำหรับ ทั้งปีเลยนะคะแล้ว
ก็คือเราตัดคำว่าปะออกไปได้เลย
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าเขาเอาอิทธิพลของดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสค่ะ
มาเป็นอุดมเกณฑ์ของตัวเองไง
อ่า
ดังนั้นความเป็นปะก็หายไปไงครับอาจารย์ครับ
หาย ค่ะใช่ค่ะก็
ดังนั้น
จังหวะดี
จังหวะดีจังหวะดี
ค่ะดีมากๆเลยนะคะค่ะก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะกับ คน ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ
ก็อย่างนี้ครับอาจารย์
ทีนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะอาจารย์
ก็คือว่า คนราศีธนูเนี่ยพอวัน ราศีธนูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะฮะ
ได้ค่ะอาจารย์
หาไม่เจออ๋อ ก็มุ่งมั่นหาเงินครับ
ค่ะ
นะครับตั้งแต่วันที่29เป็นต้นมาจนถึงวันที่
ค่ะ
13นะคนราศีธนูเนี่ย นะครับก็คิดแต่เรื่องหาเงิน
อ่าค่ะอาจารย์
นะคิดแต่เรื่องหาเงิน
ค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ย หาเนี่ย งานเล็กงานน้อยเอาหมด
ค่ะ
นะคนราศีธนูเนี่ยเป็นคนสู้งานนะครับ งานเล็กงานน้อยไม่ต้องเว้นนะครับเจอเมื่อไหร่เอาให้หมด นะครับเก็บให้เรียบ
เก็บ
นะครับแล้วก็พอเข้าวันที่14นะครับ14ถึง
ค่ะ ค่ะ
28นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ไม่ค่อยอยู่กับที่นะอาจจะภาคที่อยู่นะไปขนขวายหาความรู้ที่อื่นก็คือไปอยู่กับเพื่อนแหละ
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
นะไปเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับมีโอกาสเรียนรู้สิ่งต่างๆจนประสบความสำเร็จ
อืมค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าสำเร็จขนาดไหนอาจารย์รู้ไหมสำเร็จมากเลยเพราะมันได้
ขนาด
ในนวางเนี่ยดาวพฤหัสตัวนี้นะครับ
อ่า ไส้ใน ค่ะ
อยู่ร่วมกับ
ดาว
มฤตยูครับ
มฤตยูค่ะ
เป็นคู่อย่างนี้ครับ
อ่าค่ะค่ะ
เขาบอกว่าจะแตกฉานทางด้านศาสตร์ลี้ลับ
สัตว์อ่าใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าครูวิเศษนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไปศึกษาเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ จะคิดค้นประดิษฐ์ของได้
ใช่ค่ะ
ศึกษาโหราศาสตร์จะเก่งกว่าเรา
อ่าค่ะ
ถ้าไปศึกษาด้านเคมีก็จะสร้างสารเคมีตัวใหม่
อ่าค่ะ
นี่ ถ้าเป็นแม่มดหมอผีนี่สุดยอด
สุดยอดเลย 50
นี่เก่งมากในศาสตร์ลี้ลับ
ค่ะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในช่วงของคนที่ราศีธนูเนี่ยมันมีช่วงเวลานี้อยู่
นะคะ อ่า
แล้วอยู่ในภพของศาสตร์ช้าแปลว่าจะเจอคนแนะนำหรือว่าโอกาสจาก connection
สัตว์ ที่จะ ค่ะ
นะ
ที่จะนำพา
ที่จะประสบความสำเร็จ ครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ อ่าคนราศีธนู
นะดังนั้นแปลว่าเดือนนี้ของคนราศีธนูเนี่ย
ค่ะ
ดีมาก
ค่ะ
นะครับขนขวายหาเงินงานเล็กงานน้อยไม่เว้นเอาหมด นะพอเข้าช่วง14นะฮะ14ถึง 28ได้ของบางอย่าง
ค่ะ โอ
นี่ไงก็
้ค่ะ
มันเจอศาสตร์ลี้ลับเนี่ย
ใช่ค่ะ
นะ ได้ของบางอย่าง ซึ่ง
อืม
คนราศีพฤษภอ่ะเคยได้มาแล้วปีหนึ่ง
อ๋อค่ะอาจารย์
ตอนที่ดาวพฤหัสอยู่ร่วมกับ
เริ่มมฤตยูค่ะค่ะ
อยู่ตรงนั้นไง ได้ลิขสิทธิ์ของบางอย่างอย่างนี้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปเลย
อ๋อ รุ่มรวยไปเลยนะคะ
นะผมก็รู้จักอยู่คนหนึ่งนะ
อ๋ออันนี้ก็ คนลัคนาราศีธนูนี่ถือว่าโชคดีเลยนะคะ
ครับ คือแบบบางคนก็บอกว่าโอ้ยโชคไม่ดีเลย
ดี
ดาวพฤหัสมาเล็งรักทั้งทีก็ได้เป็นปะ
ค่ะ
เขาหารู้ความจริงไหมว่า
ค่ะ
ตำแหน่งครูท่านให้ไว้ว่ามันเป็นอุดมเกณฑ์
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะก็บอกแล้วดวงดาวเนี่ย เขาให้ช่องดีไว้เยอะมาก
ค่ะ
ช่องเสียมีนิดเดียว
นิดเดียวค่ะ
ยังลงช่องเสียกันเลย
<laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบังมั้งอาจารย์ <laughs> นะคะบุญมีแต่กรรมบังนะคะ
นะครับในเรื่องตัวเองเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับคนราศีธนูเดือนนี้เป็นเดือนดีของคุณครับ
ค่ะไปละไม่ต้องค่ะ อ่าค่ะ
เอามาดูเรื่องการเงินเขา
มาดูการเงินค่ะดาวเสาร์ค่ะอาจารย์ขา คนราศีธนูนี่ดาวเสาร์ค่ะไปอยู่ที่
การเงินมีความมั่นคง
มีค่ะไปอยู่ที่เรือนพันธุเนาะ
ความมั่นคงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับไม่มีอะไรมั่นคงกว่าดาวเสาร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
เพราะดาวเสาร์เนี่ยคือดาวที่เก็บหอมรอมริบ
ค่ะ
ดังนั้นการเก็บหอมรอมริบขนขวาย หนักเอาเบาสู้อดทนเนี่ยนะฮะ จนได้มาซึ่งทรัพย์เนี่ยทรัพย์นั้นมั่นคง
ค่ะ
นะครับ ทุ่มเททำงานหนักจนได้ทรัพย์มันก็ยิ่งมั่นคง แล้วคราวนี้ไปอยู่ในภพพันธุภ
ใช่ค่ะอาจารย์ มัน
พแห่งความมั่นคง
ทรัพย์สินที่ดินตึกรามบ้านช่องนะคะ
คนราศีธนูนี่ จะมีความมั่นคงทางทรัพย์สินทางด้านอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วดาวเสาร์เนี่ยนะเป็นดาวที่เขาว่ากังวล
นะครับ
กับอดีตห่วงใยอนาคตกลัวความจนคนดาวหาดาวเสาร์เนี่ยนะคะเพราะนั้นเนี่ยถือว่าหนักแน่นมากๆเลยนะคะค่ะ
ครับ ใช่ ครับ นะแล้วก็ช่วงวันที่1ถึงวันที่6นะครับ นะฮะ คนราศีธนูเนี่ยจะขนขวายหาเงินเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
หาเงินโดยไม่ห่วงสุขภาพตัวเองเลยนะอันนี้ก็ฝากไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลครับวันที่8ถึงวันที่12เนี่ย อุปสรรคอะไรเข้ามาให้กับคนราศีธนูนะผ่านพ้นหมด
ผ่านพ้นหมด
ผ่านพ้นหมด
ค่ะนะคะค่ะการเงินก็ไม่ต้องห่วง
นะครับ เพราะว่า ดาวเสาร์เนี่ย เวลาอยู่ในเวลาไปอยู่ในภพพันธุของคนราศีธนูเนี่ยนะครับ
พันธุ อืม
มันจะได้อุดมเกณฑ์
ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นก็แปลว่า อดทนบากบั่นจึงสำเร็จ
ค่ะ
ดังนั้นก็ลุยเลยครับเมื่อกี้บอกแล้วนะฮะว่าช่วงวันที่14ไปถึง28เนี่ยคุณจะค้นคว้าหาของเจอ คุณจะเจอของบางอย่างที่จะทำให้คุณมีอาชีพหรือมีลิขสิทธิ์บางอย่าง
อ่าอ่า
แล้วคุณก็ขนขวายจนสำเร็จอ่ะ
ค่ะ
อาจจะทำมานานแล้วแต่สำเร็จช่วงไหนช่วงนี้
ค่ะ ช่วงเนี้ยค่ะช่วงเนี้ยค่ะ
ครับ
รีบไขว่คว้าเลยนะน้ำขึ้นให้รีบตักนะคะจังหวะมาแล้วโอกาสมาแล้วมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโอกาสมาแล้วเราไม่ทำปล่อยทิ้งไปมันก็เท่านั้นแต่ถ้าเราทำค่ะเรายัง โอกาสมาถึงเรา
ก็อุดมเกณฑ์2ดาวใหญ่
ใช่ค่ะอาจารย์
อยู่กัน2ปีนะอาจารย์อยู่2 ปีอยู่ปีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ไม่รวยจะเรียกอะไรครับท่านผู้ชมครับสำหรับคนราศีธนูใครราศีธนูนะฮะกด1มาหน่อยนะฮะผมอยากเจอคนรวยฮะ
ค่ะ อย่าทิ้งแม้แต่นาทีเดียวนะคนราศีธนูนะโอกาสไม่ได้มาบ่อยๆนะโอกาสดีๆแบบนี้
นะ โอ้โห อุดมเกณฑ์2ดวงพร้อมกันน่ะ
ค่ะค่ะเขาเรียกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับชาวราศีธนูเลยนะคะโอ้ยต้องชาวราศีธนูนี่กดหนึ่งมาให้กำลังใจอาจารย์บอยเลยค่ะ
ให้ตัวเองอยากเจอ
ให้ตัวเองด้วย
นะเพราะว่าตัวคนราศีเนี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำแหน่งของแล้วตำแหน่งระวางเนี่ยนะครับอาจารย์ดูนะฮะไปอยู่ในภพกรรมะเขาพอดีนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ
นะฮะคนราศีธนูเนี่ยตำแหน่งเนี้ย
ค่ะค่ะ
เขาบอกว่าคิดการไกล
นะคะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
แต่ที่ต้องกังวลคือมักจะมีความขัดแย้งกับคนอื่น
ค่ะ
ก็ศาสตร์ลี้ลับอาจารย์มันไม่ขัดแย้งได้ไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
มันพูดไปคนไม่เข้าใจอ่ะ
ใช่ค่ะบางคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็มีข้อโต้แย้ง
นะ ก็ไม่รู้ยังไงดังนั้นไปทำให้มันสำเร็จเลยครับแล้วก็ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงกับใครทำให้สำเร็จเลยเพราะคุณทำสำเร็จได้
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะดาวเนี่ยวางครบหมดเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไป รำคาญอย่าไปรำคาญเพราะมันโดนพิษหน้า
คิดหน้า
คนในพวกเพื่อนๆกันมันไม่เข้าใจมันก็เลยแบบเอ้ยมึงบ้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปซีเรียส
อืม ค่ะ ค่ะ
คนอื่นว่าร้ายเราอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ไม่ได้ให้ข้าวเรากิน
โอ้ ใช่ค่ะ
นะ มุ่งมั่นเอาตัวเองให้สำเร็จ
ค่ะ
แล้วจะได้ไปเลี้ยงข้าวมันมันจะได้หยุดพูดอย่างนั้นดีกว่าไหมครับ
<laughs> โอ้ยชอบคำพูดอาจารย์มากๆเลยนะคะโอ้ยคำพูดนี้
นะ
ข้อคิดนี้ดีมากๆเลยนะคะค่ะ
ไปดูการงาน
ใครว่าร้ายเราไปดูการงานค่ะอาจารย์ขา
การงาน
การงานของชาวราศีธนูค่ะ
ฮะ
การงานชาวราศีธนูคือดาวพุธนะคะดาวพุธเนี่ยก็ไปอยู่ที่
มรณะ
มรณะ นะคะ
นะ พอดาวพุธไปอยู่ที่มรณะเขาบอกก็จะตกงานไง
ค่ะ
ก็มันไม่ตกงานจะไปคิดงานใหม่ได้ยังไง
ไม่ตก ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> นะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าดาวพุธที่ไปตกมรณะเนี่ย
ค่ะ ร่วม
เขาบอกว่าไปเอางานที่เสียหายงานที่ทำไม่สำเร็จในอดีตกลับมาทำให้มันสำเร็จ
ค่ะ
เชื่อไหมดาวที่ผมพูดไปใส่3-4 ชุดเมื่อกี้ที่ว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
มันยืนยันเรื่องเดียวกันหมด
ยืนยันได้เลยค่ะค่ะอาจารย์
มันยืนยันว่า งานที่ต้องไปขนขวายที่มันยังไม่สำเร็จอ่ะ
ค่ะ
ที่มันเหมือนจะไม่สำเร็จแล้วอ่ะมันจะสำเร็จช่วงนี้ไงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันมีเวลา1
ค่ะ
เดือนนะครับทำให้มันสำเร็จ
เพราะฉะนั้นนะคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นการงานของคนราศีธนูนะคะ
ยืนยันว่าจนไม่นานแล้วนะฮะ
ก็ รีบไขว่คว้าไว้เลยนะคะในเรื่องของการงานนะคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ
ครับ งานซ่อมงานแก้งาน
ค่ะ
ละเบื้องหลัง งานที่บอกใครไม่ได้มาเต็มเลย
งานที่คนอื่นไม่ทำเอามาหยิบมานะคะ
นะครับแล้วก็เร่งทำนะฮะ1
ค่ะ
ถึงวันที่ 9นะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้นี่ไงคุณธนิดาบอก งานเยอะมาก ก็มันเยอะจริงๆ
<laughs> เยอะจริงๆค่ะ
เยอะจริงๆนะครับมันเพนนะครับ
ค่ะ
นะฮะมันเพน
ค่ะ นะคะ การงานเมื่อกี้เราพูดไปถึงเรื่องของราศีธนูการงานใช่ไหมคะ
ครับ
คู่ครองชาวราศีธนูก็เป็นดาวพุธ เหมือนกัน นะคะ
ก็โอ้ยอย่างนั้นก็ไปเที่ยวกันที่สบายใจนะครับเพราะว่าเธอแต่งตัวสวยตลอดนะ
ไปเที่ยวกันค่ะ ค่ะนะคะ
สดใสนะฮะแต่ว่าสำหรับคนราศีธนูนะครับ
ค่ะ
งานมันคุมอะ
อืมค่ะใช่ค่ะ
เนาะ มันก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้เจอนะแฟนอะนะฮะแต่ว่างานของคนราศีธนูไม่ได้เกิดจากตัวเนื้องานนะ
ค่ะค่ะ
มันเกิดจากการคิดนะครับ
<laughs> ค่ะดาวพุธ
ดังนั้นตัวเองอาจจะอยู่กับตัวเองมากคนเวลาอาจารย์ ตัวเองไปอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหมายความว่าเราอะคิดถึงแต่ตัวเอง
นี่ค่ะ คิดค่ะใช่ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะเราไม่ได้คิดถึงคนอื่น
ค่ะ
นะดังนั้นคู่เนี่ยอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกล
ค่ะ อ่า
นะครับ
ค่ะ
บางคนก็อยู่ไกลจริง
ค่ะ
บางคนอยู่ใกล้ก็ไม่เจอ นะฮะ
เพราะว่ามัวแต่ใช้ความคิด
เพราะว่า ใช้ความคิดนะครับเป็นช่วงเวลาที่คนราศีธนู
ค่ะ
จะขบโกอันแตกไม่แตกก็ตอนนี้แหละฮะนะครับ
<laughs> นะคะก็ครบถ้วนนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
ครับ
ทั้งเรื่องของตัวเองการงานการเงินนะคะแล้วก็เรื่องคู่ครองนะคะก็ชาวราศีธนูค่ะเด่นๆไปเลยค่ะเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ
เนี่ย
ยาวๆไปเลยก็รีบไขว่คว้าโอกาสนะคะอาจารย์บอยได้ให้แนวทางไว้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะรีบทำให้สำเร็จเลยนะคะ
ครับท่านผู้ชมที่ฟังคำทำนายแนวทางการดำเนินชีวิตไปแล้วนะครับถ้าชื่นชมชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วเราจะมาหาคุณทุกๆครั้งที่เราบันทึกเทปครับ